ปรามน้ำมันมากมี ประเพณีวิ่งควาย เรียงรายป่าเขา ลำเนาสวนยาง ท่ามกลางเกษตรกรรม เจ้าพ่อทองดำศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนหนองใหญ่ศิริวรวาทวิทยา เป็นหนึ่งในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า อยู่เลขที่ สี่ร้อยหกสิบ หมู่ ห้า ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี มีเนื้อที่จำนวน หกสิบแปด ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา สีประจำโรงเรียนคือ ส้มขาว คำขวัญ ลูกนสว คนเก่งที่เป็นคนดี วิสัยทัศน์ คุณธรรมสูง ความรู้ดี สมรรถนะเด่น นายกมลเลิศประเสริฐเวช ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดอกเตอร์รุ่งทวีพันรนา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพีระเดชพัชรปัญญาพร รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางจิราพรสมประสงค์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ และหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไปและบุคคล นางสาวทัศนวลัยอินยา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวเบญจมาพรพันศิริ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน และนางพรจันทร์ภูทองวิจิตร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน หกร้อยหกสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบ คน จัดการเรียนรู้แบบสหศึกษาจำนวน ยี่สิบ ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ห้า แผนการเรียน ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี เปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ กิฟเต็ด เป็นปีแรก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาม แผนการเรียน ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ส่งนักเรียนไปศึกษาหลักสูตรแกนมัธยม และฝึกประสบการณ์ด้านอาชีพ ด้วยสำนึกในความเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คณะผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ชัดเจน พลังหนุ่ม พลังสาวของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และพลังสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย ได้สร้างความร่วมมือ ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมพัฒนา ร่วมรับผิดชอบคุณภาพการศึกษา และภาคภูมิใจร่วมกัน ขับเคลื่อนพันธกิจสำคัญคือ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และมีสุนทรียภาพ มีจิตสาธารณะ พร้อมให้บริการสังคม เป็นพลเมืองอาเซียนที่เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนด้วยครูมืออาชีพ ส่งเสริมบรรยากาศทางวิชาการ ประสานความร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่น หน่วยงานท้องที่ จัดการศึกษาตอบสนองความต้องการของชุมชน ขยายแผนการเรียนให้หลากหลาย ตามความสามารถและความถนัดของผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริง จัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สร้างทุนมนุษย์ที่มีทักษะบุคคลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความสามารถทางเทคโนโลยีสารสนเทศทันสมัย สอดคล้องกับนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ผลิตนวัตกร นักคิดและแรงงานฝีมือคุณภาพ รองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคม สนองการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี สี่สิบห้า ปีนสว สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ทำหนองใหญ่ให้น่าอยู่ หนองใหญ่สิริวรวาทวิทยาวันนี้ ได้สร้างสรรค์ผลผลิตทางการศึกษา ส่งป้อนบุคคลคุณภาพสู่สังคมไทย ตรงตามมาตรฐานการศึกษาชาติ และหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายตามแนว Active Learning Coding สเต็ม Education วัดผลและประเมินผลด้วยวิธีการและเครื่องมือที่สะท้อนคุณภาพตามบริบทสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน เสริมสมรรถนะผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ มีกิจกรรมที่โดดเด่น เช่น ค่าย English Camp Road to อี อี ซี ค่ายทักษะอาชีพพอเพียง โครงการฝึกประสบการณ์อาชีพพยาบาล โครงการทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทอมละทุน ทุนละพันต่อคน โครงการเลี้ยงอาหารวันเกิด ยี่สิบ บาทต่อคนต่อมื้อ วันเกิดของท่านปีนี้ มาร่วมสร้างคนดีให้สังคม ด้วยพลังความสามารถของผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา บังเกิดเป็นคุณภาพดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์รุ่งทวีพรรณนา ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม นายสราวุธเผ่าพันธ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดครั้งที่สิบ โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ โดยสมส ได้ระดับคุณภาพดีทุกมาตรฐาน และกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ได้รับเหรียญทองระดับชาติ ห้า รายการ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับนานาชาติ การแข่งขันหุ่นยนต์รายการ Planet Exploration Competition จาก International Robotic Olympiad สองพันสิบเก้า และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือระดับมัธยมศึกษาตอนปลายประเภท Robot Shopping จากเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ร่วมกับสหวิทยาเขตชุมแพม่านชมพู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ สี่ รายการ การแข่งขันหุ่นยนต์พัฒนาทักษะเยาวชนไทยด้านหุ่นยนต์ครั้งที่หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดีระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลหน่วยงานที่ส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองในสถานศึกษา รางวัล เอ็ม โอ อี Awards ระดับดีเด่นประเภทสถานศึกษา สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และโล่เสมาปปสโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงประกอบด้วย นายกฤษณุเหลืองพิบูลกิจ นายอำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ นายสุชาติ โอวาทวรรณสกุล นายกสมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาและกรรมการผู้จัดการบริษัทโอวาทโปรแอนด์ควิกจำกัด นายไพรัตน์ลาภทวีพรทรัพย์ กรรมการผู้จัดการบริษัทริชไรซ์จำกัด โรงเรียนหนองใหญ่สิริวรวาทวิทยา ต้องเป็นสถานศึกษาเป้าหมาย ไม่ใช่สถานศึกษาทางเลือก เป็นสถานศึกษาที่พัฒนาสู่คุณภาพ บ่มเพาะความรู้ ทักษะและคุณธรรมให้เยาวชนต้นกล้าไทย รู้เท่าทัน แข่งขันได้ พร้อมให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพแก่ชุมชน พร้อมอุทิศตนเพื่อสังคม พร้อมให้ท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง มาทำหนองใหญ่ให้น่าอยู่ ร่วมขับเคลื่อนการศึกษาที่มีคุณภาพเพื่อปวงชนคนหนองใหญ่ ก้าวสู่ศตวรรษใหม่ด้วยความมั่นคง สู่องค์กรแห่งนวัตกรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย สนองนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor อี อี ซี สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน สืบไป